เดี๋ยวมาดูระบบนะฮะ ก็จะไถไปอย่างนี้นะครับ เห็นหรือเปล่า ถ้ามันไหลออกน้อย ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ถ้าอยากได้ ออกเยอะๆเราก็เปิด อีกนิดนะครับ โอเคครับ